สวัสดีอันเพื่อนๆในเฟซครับ มื้อนี้เฮาสิมา เมืองลองอัน อัน ขนมจีนเนี่ย ครับอันอันนี้เป็นสูตรแบบว่าเขาเฮ็ดมาแล้วครับนี่ น้ำเขาเฮ็ดมาแล้วโดยตรงเลยครับบ่ต้องไปตำบ่ต้องไปหยัง อันสำหรับคนที่ว่า มาจากเฮ็ดงานบ่มีเวลาเฮ็ด ที่ว่ามีข้าวปุ้นปั๊บมาใส่ผสมกันเลยครับ สวนอีสานนี่ครับนี่ เอาเฮามาเบิ่งเฮามาเบิ่งกัน มันเป็นยังไง เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่นผมก็เลยเอามาลองเบิ่ง ถ้ามันแซ่บอีหลีผมว่าสิ รับมาขาย เอาเอาก็ใส่กุ้งกับหอยเข้าไปครับ ผู้ใดสิสั่งหอยสั่งกุ้ง สั่งกับผมมาได้นะครับอยู่อุดร ขออนุญาตใส่ปากนะครับ อยากเขย่าเขย่าก่อน นี่ครับมัน ชิมเบิ่งน้ำปลาแดกชิมเบิ่ง อืมแซ่บของเพิ่นเลย อันนี้ใส่อีก แซ่บอีหลีครับแซ่บ โอเคใส่จาน อ้าว อืมครับ พอดี มื้อนี้ก็ เอากุ้งของแม่มาจากสามสี่ตัวห้าหกตัวนี่แหละ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมซิมเมืองเดี๋ยวผมสิเอามาขายครับ ว่ามันแซ่บอีหลี บ๊ายบาย